น้อมรับจากอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ครับสาธุครับท่านบุญธิดา สิริโภไคยผู้เดินมรรคในพระอนาคามีในส่วนของปฐมฌานครับเชิญครับ
โอ้ย
อาการทางจิตท่านเป็นยังไง
ค่ะ น้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะ อาการทางจิตของข้าพเจ้านะคะรอบเมื่อคืน ข้าพเจ้าก็มีการนั่งเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรม ดับองค์นิวรณ์ห้าค่ะ องค์นิวรณ์ห้าเขาก็จะมา แบบเดิมๆเลย ก็จะมาแบบว่า เป็นฟุ้งคิด เอ่อ ออกไปโดยที่ไม่มีสัมปชัญญะอย่างนี้ค่ะ เขาก็ฟุ้งออกไป ก็เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมสำรวมจิตไปที่เสาเขื่อนเสาหลักกลับเข้ามา ก็ทำอยู่แบบนี้ต่อเนื่องอยู่แบบนี้จนองค์นิวรณ์ห้าเขาสงบลงไปค่ะ องค์นิวรณ์ห้าสงบลงไปก็ เข้าสู่องค์วิตกวิจารเหมือนเดิมค่ะ องค์วิตกวิจาร องค์วิตกวิจารพอเข้าสู่องค์วิตกวิตกวิจารนี่ที่ทราบว่าเข้าองค์วิตกวิจารเพราะว่า เกิดสภาวะที่เขาสำรวมไปที่เสาเขื่อนเสาหลักได้แล้วเขาก็จะมีความชัดเจนในสมาธิค่ะก็จากที่เขาไม่ได้ไม่ได้เพ่งเขาก็กลับมาเพ่งแบบนี้ค่ะซึ่งจะ ก็เพ่ง เพ่งเพ่งตอนเวลาท่องอัญเชิญสาย อัญเชิญมรรควิธีสี่องค์ธรรมตรงนี้ค่ะ แล้วพอองค์วิตกวิจารเขาดำเนินไปได้สักระยะหนึ่งแล้วค่ะ ข้าพเจ้าก็ยังสำรวมจิต เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมอยู่ค่ะแล้วก็ เออฌานฤาษีก็เข้ามา ฌานฤาษีก็เข้ามาทำให้เกิด ความคันมันจิต ทำให้เกิดความคัน มีเข็มมาแทง ทำให้เกิดองค์เวทนา ปวดขา เล็กๆน้อยๆคือเขาจะมานิดๆหน่อยๆให้ทราบว่าเข้ามาอย่างนี้ค่ะ พอทราบแบบนั้นก็ไม่ไม่สนใจก็เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรม อย่างเดียวค่ะจนผ่านไปครึ่งชั่วโมงผ่านครึ่งชั่วโมงก็มีเผลอลืมตาขึ้นมาดูครึ่งชั่วโมงเป๊ะเลยค่ะครึ่งทางพอผ่านไปครึ่งทางก็ดูนาฬิกาแล้วก็หลับตาต่อ แล้วก็เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรม ต่อเนื่องอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักเขาก็ยังอยู่สภาวะที่เป็นองค์วิตกวิจาร เกิดขึ้นอย่างนี้ค่ะ ส่วนองค์นิวรณ์ห้าที่เขาหลับไปสงบลงไป เขาก็ มีช่วงมีกำเริบขึ้นมาช่วง ช่วง สิบนาทีสุดท้ายค่ะคือทำให้หาวอย่างเดียวพอหาวไปรอบนึง ก็เกิดอาการหาวรอบเดียวแค่นั้นแล้วก็เจริญมรรควิธีสี่ของธรรม แต่ไม่มีจิตตกภวังค์ค่ะ ก็ยังคงสำรวมจิตไว้ที่เสาเขื่อนเสาหลักให้เต็มรอบแห่งการเจริญ อยู่ที่องค์วิตกวิจารอยู่ตรงนี้ค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุ
ครับสาธุครับ สิ่งที่ท่านแสดงธรรมมา ก็เป็นการ รวบรวมนะเพื่อไม่ให้สมาธิเคลื่อนการสำรวมจิตให้มีอารมณ์เดียว นะครับเพื่อให้เข้าสู่องค์สมถะที่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นการที่ ท่านจะเข้าสมถะได้ ก็ต้องใช้อินทรีย์เรี่ยวแรง เยอะแยะ มากมาย นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆใครๆก็เข้าได้ ไม่ใช่ฐานะ ฉะนั้น องค์ของสมาธิก็จะต้องเคลื่อนเนื่องจากมีองค์นิวรณ์ห้าและองค์สารสี ก็จะต้องทำวิธีให้ท่านเคลื่อนจนได้ที่ท่านไปเผลอลืมตา ก็เคลื่อนนะไม่ใช่ไม่เคลื่อนนะเพียงแต่ว่าเคลื่อนเล็กน้อย อินทรีย์สูงกว่า กิเลส แต่ว่าถามว่าดีไหมก็โดยโดยรวมก็คือไม่ดีถามว่าใช้ได้ไหมก็ก็ได้ในบางโอกาสแต่ถ้าทำบ่อยๆเขาคือสัญญาชาลสี ไม่ใช่สัจจะสัญญาแด่พระองค์เพราะนั้นท่านถ้าสัจจะสัญญาแด่พระองค์ก็ไม่สมควรที่จะลืมตา ใช่ไหมเพราะนี่เขากำลังสร้างสัญญาชาลสีให้ท่านแล้วท่านก็จะลืมตาบ่อยขึ้น บ่อยขึ้น เพื่อจะดูเวลา ว่ามาได้เท่าไหร่แล้ว ทุกอย่างก็ต้องประเมิน นะครับแต่ประเมินมันไม่ได้ผิด อาจจะยี่สิบนาทีสิบห้านาทีสามสิบนาทีไม่ใช่เรื่องผิด แต่ว่าจะเอาให้เป๊ะๆเพื่อจะดูนาฬิกาว่าจะหมดเวลาหรือ ช่วงนี้จะต้องไปตอบครูบาอาจารย์ไม่ใช่ฐานะ นะครับก็ไม่จำเป็นต้องไปทำแบบนั้นเพราะทำปุ๊บจาฤษีจะมาทันที นะครับกำลังจะอ่อนลง นะจะเกิด สภาวะของมารติดเข้า จิตตภวังค์ก็จะเกิดขึ้นได้ เพราะว่าไปเปิดประตูให้เขา เปิดเชื้อเชิญเขาเข้าบ้านแล้ว นะครับถึงแม้มีอินทรีย์สูงกว่าเขา เขาก็เข้าได้ ต้องเป็นธรรมชาติของเขาถ้าไม่เปิดประตูเขายังเข้าได้เลย ถ้าอินทรีย์เขาแข็งแรงกว่าท่าน นะครับ ตรงนี้ก็ต้องพึงระวังไว้ พึงระวัง ถ้าไม่ระวังเดี๋ยวเขาก็มาอีก พอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะก็พอท่านอาจารย์แสดงธรรมให้ ก็จริงอย่างที่ท่านอาจารย์ว่าเพราะว่าถ้าลืมตาออกไปแล้วค่ะ แล้วพอหลับตาขึ้นมาเนี่ยค่ะก็ต้องใช้เวลาสำรวมขึ้นมาใหม่อีกรอบนึงค่ะ
ใช่
เพราะว่าเขาจะอ่อนกำลังลงจริงๆจากที่มีกำลังอยู่อ่อนลงไปนิดนึงนี่ค่ะก็ต้อง
สาธุเมื่อรู้แล้วก็ไม่ต้องทำอีก ก็จะไปหาทำนะ ทำปุ๊บเนี่ยอินทรีย์ก็จะต้องสร้างกันใหม่มันเสียเวลา อุตส่าห์ทำมาทั้งวี่ทั้งวัน มาเดินมาถล่มปี๊บเดียว แป๊บเดียว เห็นไหมเพียงวินาทีเดียว อินทรีย์ที่สร้างมา ก็ไม่คุ้มกัน นะครับก็ไม่คุ้มกันเพราะนั้นเราก็ไม่ทำต่อ นะตรงนี้ก็เข้าใจตรงกัน นั้นก็จึงต้องมารู้ในอุปทาน ใช่ไหมอุปทานขันธ์ห้า ที่พระองค์ทรงให้รู้ ใช่ไหมให้รู้ธรรมที่รู้ยิ่งด้วยปัญญา เพราะฉะนั้นการที่ท่านจะมีปัญญา ก็ต้องสำรวมจิตให้มีอารมณ์เดียว นั่นก็คือการที่เราจะเข้าไปสู่วิปัสสนานั่นแหละ นะครับแต่สำรวมนี้ก็ให้เกิดองค์สมถะก่อนเพราะองค์สมถะเป็นองค์ที่ต่อเนื่อง นะครับที่จะทำให้เกิด องค์วิปัสสนา นะครับ เขาเกิดขึ้นได้แล้วก็สำรวมถูกต้อง เมื่อเขาสำรวมถูกต้องก็เกิดจากการเพ่งเพ่งนิสัย ฉลาดในฐานะเป็นประการ พระองค์จึงใช้คำว่าธรรมที่รู้ยิ่งด้วยปัญญา พึงกำหนดรู้ เห็นไหมเพราะฉะนั้นรู้ด้วยปัญญาพึงกำหนดรู้ให้รู้อะไรก็ให้รู้จักอุปทานขันธ์ห้า นะครับในอุปทานขันธ์ห้าที่มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่แหละ ส่วนเรื่องของจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างก็อยู่ด้วยกัน นะครับเขาก็รวมอยู่ด้วยกัน เมื่อเขาอยู่ด้วยกันก็กำหนดรู้รูปก่อน รูปก็คือจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างที่ตอนนี้ทุกท่านก็ จะเข้าใจในรูปกันหมดแล้วส่วนใหญ่ก็เข้าใจกันหมดท่านเข้าใจยังรูป
ก็ เข้าใจค่ะแต่ยังไม่เข้าใจในสมาธิเจ้าค่ะ
อ้าว ก็รูปที่แสดง ที่ผมส่งตัดก็คืออะไรธาตุทั้งสี่ นะครับด้านทั้งสี่ที่ปรากฏอยู่ในมหาภูตรูป ที่ประกอบด้วยดินน้ำไฟลม รวมทั้งอากาศธาตุวิญญาณธาตุเพราะฉะนั้นในอากาศธาตุวิญญาณธาตุ ก็มีวิญญาณอยู่ รูปเฉยๆไม่มีวิญญาณ ใช่ไหมรูปเฉยๆไม่มีแต่ที่มีเพราะเขามีจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างที่รวมว่าเป็นธาตุทั้งสี่แต่ธาตุทั้งสี่ต้องมีวิญญาณ ก็คือมีอากาศธาตุวิญญาณธาตุ เห็นไหมครับ ต้องมีวิญญาณไม่งั้นก็เหมือนคนตาย ไม่มีการเคลื่อนไหว เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นพระองค์จึงตรัส เรื่องนี้แค่ธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมแต่โดยสภาวะเขาต้องมีอากาศธาตุวิญญาณธาตุด้วย เพราะอะไรพระองค์ถึงตัดแค่นี้ถ้าตัดองค์นี้ก็คือมีแค่นี้แต่ถ้าตัดองค์รวมเขาจะเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณองค์จะใช้องค์รวม ก็คือมีวิญญาณอยู่ และในสังขารทั้งสาม สังขารทั้งหลายก็คือสังขารสามก็คือ กายสังขารวจีสังขารจิตสังขาร ก็ต้องมีวิญญาณ ไม่มีวิญญาณจะเคลื่อนไหวยังไง จะกระทำอะไรต่อเนื่องได้ไง เห็นไหมครับนั้นทุกอย่างจึงสัมพันธ์กันหมด นะในอุปทานขันธ์ห้าจึงประกอบด้วยรูป นะครับที่อยู่ในนี้ ที่ท่านมีอยู่เนี่ยประกอบด้วยดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณและมีอายตนะนอกอายตนะใน อยู่ด้วยกัน ไม่ได้ไปไหนอยู่ด้วยกัน โอเค เพราะนั้นองค์ธรรมของพระองค์ที่พระองค์ทรงแสดง ก็รวมอยู่ในการนี้แหละที่เป็นกรรมเก่าพระองค์จึงตรัสว่าทุกอย่างเป็นกรรมเก่านะเป็นกรรมนำมาเกิดเป็นกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ ต้องได้รับผลของกรรมนั้น นะเพราะเพราะนั้นผู้หนึ่งผู้ใด ที่เข้ามา ก็ต้องได้รับ ถึงไม่เข้ามาเขาก็ต้องได้รับตามกรรมที่เขากระทำมาร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติ เห็นไหมแล้วแต่ ว่าใครเกิดมาอย่างไรทำอะไรไว้เพราะฉะนั้นพระองค์จึงตรัสแล้วผู้มีกรรมนำมาเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ต้องได้รับผลของกรรมนั้นเพราะฉะนั้นทุกท่านกำลังได้รับ ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ เป็นเทวดาก็ได้รับ เป็นสัตว์นรกก็ได้รับเป็นเดรัจฉานก็ได้รับเป็นเปรตก็ได้รับกรรมนั้นๆเห็นไหมเพราะกรรมมีทั้งบุญและบาป ก็คือกรรมดีกรรมชั่ว กรรมที่พาไปนิพพานสร้างกรรมดีมาก็ต้องได้นิพพาน สร้างกรรมชั่วก็ต้องลงนรกเดรัจฉานเปรตกัน ถ้าทำกรรมกลางที่จะสามารถบรรลุธรรมได้ก็ต้องไปเป็นมนุษย์ และไปเป็นเทวดา เมื่อเสวยสุขถ้ากลับมาเป็นมนุษย์ก็สามารถที่จะไปต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นเรื่องของจิตบ้างมโนบ้างที่ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปในกลางวันและในกลางคืน นะครับในกลางคืนและในกลางวันก็จะเหมือนกัน นะร่างกายที่ประชุมกันทั้งหมดเนี่ยอยู่ในมหาปุรุษสื่อเนี่ย พระองค์ก็จึงเรียกว่าเนี่ยแหละ คือจิตบ้างมโนบ้างที่มีการประชุมกันในประชุมอะไรกายสังขารวจีสังขารจิตสังขารก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รวมทั้งหมด นะครับเรียกว่าจิตบ้างมโนบ้างอยู่ด้วยกันหมด นะครับแต่เขาก็มาแยกให้เป็นอย่างเป็นอย่างเป็นอย่างเพื่อให้รู้อะไรรูปก็คือสภาวะนี้จิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างองค์รวมทั้งหมด ก็คือกายสังขารวจีสังขารจิตสังขารและมหาภูตรูปสีที่อยู่ด้วยกันด้วยอายตนะนอกอายตนะในนั่นคือการผัสสะ เพราะนั้นพระองค์จึงตรัสว่าเรากล่าวเจตนาว่าเป็นกรรมนั่นคือการการที่เราเพ่งไปนั่นคือกรรมการผัสสะทั้งหมดโดยตาหูจมูกลิ้นกายใจ เห็นไหมเข้าไปผัสสะนั่นคือกรรมหมดแต่เป็นกรรมดีกับกรรมชั่วไงถ้ากรรมชั่วก็อะไร ผัสสะด้วยลูกตาปุ๊บโอ้โหเหม็นหน้าไอ้นี่เกลียดนี่เลยวันนั้นมันขึ้นบ้านฉันอยากกระตบมันนาที เป็นกรรมแต่เป็นกรรมที่ไม่ดี หรือไปไปแบบทำวัดนู้นวัดนี้ไปเจอเขาทำอะไรไม่ดีเห็นจริงสกปรกมากมายก็เป็นกรรมเหมือนกัน นะครับกรรมก็ถูกแยกประเภทออกไป นะครับพอเข้าใจไหมแบบนี้
พอเข้าใจเจ้าค่ะ
เพราะนั้นก็มาเรื่องรูปเสร็จก็มาเวทนา เพราะนั้นเวทนาจึงที่ท่านได้รับก่อนที่จะไปถึงฌานที่สี่ อาการของฌานที่หนึ่งอาการฌานสองอาการฌานสามอันนี้เป็นเวทนาของฌานฤาษีหมด เวทนาแบบพระองค์ต้องเป็นเวทนา แบบพระอริยะคือสุขทุกเวทนาอทุกขมสุข ใช่ไหมครับ เพราะนั้นในส่วนเนี้ย เป็นเวทนาพระองค์เพราะอะไรทำไมถึงมีเวทนาชาฤาษีก็เพราะว่าชาฤาษี ฤาษีเป็นผู้ที่สอนพระองค์ก่อนที่พระองค์จะบรรลุและทุกท่านก็เรียนทำแบบฤาษีกันหมด เมื่อยังไม่ถึงธรรมพระองค์ก็เป็นการต่อยอดต่อยอดต่อยอดเพื่อให้ถึงธรรมพระองค์ นะแต่ละภพแต่ละชาติแต่ละภพแต่ละชาติ จึงมีการบรรลุได้น้อย มีความรู้ได้น้อยที่จะเข้ามาในองค์จักรีในองค์คุณของพระโสดาบันจนถึงพระอรหันต์ นะครับ ตรงนี้ก็จึงเป็นสภาวะ ที่จะต้องมีการแสวงหาและก็ เป็นผู้ที่มีกรรมนำมาเกิดเป็นกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ต้องได้รับผลของกรรมนั้นนั่นก็คือองค์ของจักรีเป็นผู้ที่มี บุญที่ได้กระทำมาแล้วในปางก่อน ดังนั้นถ้าไม่มีบุญก็ไม่มาเจอพระองค์ นะฮะหรือองค์กายสกีทิฏฐิปตตถาธิมุตหรือสาพรหมจารีผู้มีตำแหน่งครูหรือพระสัตตบุรุษหรือพระอรหันต์ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจึงต้องเข้ามาสู่ระบบถ้าผิด นิดนึงก็บรรลุธรรมไม่ได้ นะครับบรรลุธรรมไม่ได้ นั้นธรรมพระองค์จึงจะต้อง เป็นไปตามอริยสัจเท่านั้น ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวทนาแบบพระอริยะก็จะต้องเป็นเวทนาที่ปราศจากกิเลส ไม่มี แต่ถามว่าเขาผุดขึ้นมาได้ไหมสิ่งที่ผุดมาได้นั่นคือองค์ของวิตกวิจารมีอยู่ ทำไมต้องต้องมีล่ะถ้าเข้าไปอยู่อุเบกขาแล้วไปเข้าเวทนาแบบพระองค์แล้วผ่านสุขนาทุกขนาทุกขสุข นั้นสุขนาก็สิ่งที่จะ ทำให้ ราคานุสัย ใช่ไหมดับไปได้ ก็ต้องผ่านสุขไม่ยึดสุข ปฏิฆาสัญญา นะครับปฏิฆาสัญญาผ่านไม่ได้ นะครับก็ต้องผ่านถ้าท่านไม่ผ่าน ก็ไม่ได้ นะครับ พอเข้าใจไหมครับนี้
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
เข้าใจว่าไง
เข้าใจว่าเวทนาของฌานหนึ่งสองสามเป็นของฌานฤาษี ต้องไปถึงฌานที่สี่ก่อนค่ะถึงจะเป็นเวทนาแบบพระพุทธองค์เจ้าค่ะ
ใช่ ถูกต้อง นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จึงมีสภาวะที่เป็นปฏิฆสัญญานานัตตสัญญา ที่มีอยู่เพราะนั้นต้องผ่านสุขผ่านทุกข์ ผ่านอทุกขมสุขเพราะนั้นถ้าจะผ่านอทุกขมสุขได้ก็ต้องถ่ายถอนบรรเทาอวิชชาออก เป็นลำดับลำดับ ที่มีปฏิฆสัญญานานัตตสัญญาก็คือสุขทุกข์ เพราะฉะนั้นทุกข์ไม่กลัวทุกข์ถ้าท่านยังกลัวทุกข์ นานัตตสัญญาจะเกิดก็คือสัญญา จะผ่านปุ๊บสัญญาชาลิสีจะมาเลยมาตรงนี้เดี๋ยวมันจะปวดมันปวด ตรงนี้ลืมตาลืมตาดูนาฬิกาดูนาฬิกากี่กี่เวลาแล้วกี่เวลาแล้วครึ่งชั่วโมงยัง เห็นไหมก็ผ่านไม่ได้ เพราะมันเป็นทุกข์อยู่ในข้างในทั้งๆที่มันไม่ทุกข์ของเวทนาที่เป็นทางกายแต่เป็นทุกข์ของจิตข้างในเป็นความรู้สึกข้างใน งั้นปฏิฆสัญญาก็จะมาทันที อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวทนอีกหน่อย ตัณหาคอยกระซิบมาแล้ว ก็จะผ่านสุขแบบ ที่เป็นกิเลสก็ผ่านไม่ได้แบบเมื่อผ่านเขาไม่ได้ก็ ผ่านเข้าไปหาองค์พระอริยะเข้าไปได้ไงหรอ เห็นไหมเพราะนั้นจะไปถ่ายถอนอวิชชาไม่ได้วิชาจึงไม่เกิด ปัญญาจึงไม่คม เพราะฉะนั้นพระองค์จึงให้ใช้คำว่า ด้วยปัญญายิ่ง เห็นไหมด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยปัญญาอันชอบ ปัญญาอันชอบก็คือเข้าใจในอริยสัจสี่อริยมรรคถูกต้องแล้วปัญญายิ่งก็เข้าไปเพ่ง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  โดยความเป็นธาตุโดยความเป็นอายตนะโดยความเป็นปฏิจจสมุปบาท เห็นไหมรูปเวทนาเข้าใจเวทนายังตอนนี้
เข้าใจเวทนาแล้วเจ้าค่ะ
อ่ะ ก็ไปต่อรูปเวทนาแล้วก็สัญญาเพราะนั้นสิ่งที่ท่านทำทั้งหมดจึงเป็นสัญญาชาฤษีหมดถ้าเข้าไปอยู่ในวงของเขา แต่ถ้าผ่านมาได้จะเป็นสัจจะสัญญาเรียนแห่งพระองค์เพราะนั้นถึงต้องท่องต้องความทำความเข้าใจ กับสัจจะสัญญาเรียนแห่งพระองค์ที่พระองค์ตรัสไว้ฌานที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไล่ไปเลย วันนี้เราก็หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นสัญญาจึงเป็นสภาวะ ที่พระองค์ทรงตรัสไว้แล้ว สัญญาเวทนาวิตกเป็นความอัศจรรย์ในจิตของพระองค์เพราะฉะนั้นทุกท่านจึงต้องเข้ามาสู่สัญญาแบบพระอริยะคือสัจจะสัญญาเรียนแห่งพระองค์ นี่คือสัญญาแบบพระอริยะ ถ้าท่าน ไม่เข้าใจในสัญญาพระองค์ แบบสัจจะสัญญาเรียนมันก็จะถูกชาฤษีครอบงำทั้งระบบเพราะว่าเขาครอบงำโดยธรรมชาติ โดยกรรม เห็นไหมโดยกรรม ที่สร้างมาอยู่แล้วชาฤษีก็มาพร้อมกันกับนิวรณ์ห้าอยู่แล้ว แต่พระองค์ทรงมาช่วยไงมีองค์วิตกขั้นกลางก็คือฌานที่สอง สัญญาเวทนาวิตก เห็นไหมมีสัญญาแบบพระองค์มีเวทนาแบบพระองค์และก็มีองค์วิตกอีก เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นองค์วิตกก็ไปได้ทุกระบบ เห็นไหมอยู่ที่หนึ่งก็มีองค์วิตก สองก็มีวิตกสามก็มีวิตกสี่ก็มีวิตกมีไหมมีไหมวิตกมีครบไหม
มีครบค่ะ
เพราะฉะนั้นองค์วิตกจะมีครบหมดนะ นั่นก็คืออะไรไปนำพาสิ่งที่ท่านดับไม่หมดหรือไม่ได้ดับเอาออกมาแล้วให้ท่านเดินผู้เดินมรรคดับให้หมดให้เกลี้ยง ไม่งั้นจะบรรลุธรรมไม่ได้ เห็นไหมเป็นความอัศจรรย์ในจริงมันก็จะส่งมาที่พระอริยะทุกท่านที่เดินมาก็มีสัญญาเวทนาวิตกเช่นกัน อันนี้เฉพาะความอัศจรรย์นะแต่คู่กันเวลาปฏิบัติ อยู่ด้วยกันนะเพียงแต่พระองค์ไม่ได้ตัดคำว่าสัญญาไว้ ในสายปฏิจจสมุปบาท เห็นไหม แต่ระบบมีอยู่ เพราะนั้นนี่คือองค์อัศจรรย์แต่องค์ที่เป็นสัมปชัญญะมีอะไรครับเวทนาวิตกปัญญา เห็นไหมมีองค์ปัญญาเข้ามามีเวทนาวิตก เพราะนั้นเวทนาก็เวทนาแบบอริยะเช่นกันวิตกก็เป็นสิ่งที่นำพากิเลสที่ดับไม่หมดทั้งหมดออกมาให้ไม่ว่าท่านจะเข้าไปสู่ฌานที่หนึ่งสองสามสี่ มีอยู่แต่เมื่ออยู่เบกขาถามว่ามีได้ไหมไม่มีนะถ้าเป็นอุเบกขาที่แข็งแรงแต่ถ้าเป็นอุเบกขาที่ยังไม่ได้สะสมเพื่อไปสู่โลมาสาสะปัสสะดับเขาจะออกมาได้มาได้เพราะยังมีกิเลสอยู่ จะต้องถูกดับจนหมด ถูก หรือฟื้นแคะไม่ว่าจะไปหลบที่ไหนองค์วิตกจะไปนำออกมาให้หมดก็จงรู้ด้วยว่าเนี่ยกิเลสยังไม่หมด ถ้ายังมี อะไรที่ผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาผุดขึ้นมา ตัณหาคอยกระซิบขึ้นมาขึ้นมานั่นแหละยังไม่จบ จะมาบอกว่าตัวเองบรรลุลมดับแล้วไม่ใช่ฐานะ ไม่ใช่ฐานะ อย่ามาโม้ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จึงมีสภาวะ องค์ที่เป็นปัญญาประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ เห็นไหมตามพระสูตรพงศ์ แต่โดยลึกๆแล้ว ทั้งหมดในองค์อริยมรรคมีองค์แปดและสัมมาประธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าองค์โพชฌงค์เจ็ด ที่เป็นองค์ปัญญาทั้งระบบ และรวมมาเป็นสัมปชัญญะ เห็นไหมต้องมีครบหมดไง ถ้าท่านไม่ครบท่านจะไปไงอ่ะมีแค่สับ สภาวะที่เป็นอริยมรรคมีองค์แปดอย่างเดียวไม่ได้ก็อริยมรรคมีองค์แปดมาจากไหนล่ะ ก็ต้องมาจาก เห็นไหมการรวมทั้งหมด ของ สภาวะที่พระองค์ทรงตรัสไว้ นั่นคือองค์โพธิปักขิยธรรม ไม่ใช่อยู่ดีเกิดขึ้นมาเฉยๆเกิดได้ไง เกิดไม่ได้ครับ นะครับต้องเกิดพร้อมๆกันไล่ๆกันมาครับ นะครับมีทั้งอริยมรรคมีแปดมีทั้งอะไรศีล สมาธิ ถ้าท่านไม่มีศีลไม่มีสมาธิถามว่าท่านจะมีปัญญาแบบอริยะได้ไง จะมาเอาแค่สององค์ธรรม ไม่ใช่นะครับแต่ที่พระองค์ทรงตรัสไว้นี่คือองค์ยอด ที่เป็นสัมมาทิฏฐิคือสัมมาทิฏฐิก็คือความเห็นต้องตรงคือถูกต้องตามอริยสัจสี่อริยมรรคมีแปด สัมมาสังกัปปะ เห็นไหมต้องไม่แหมจะมาพยาบาท คนอื่นคนนู้นคนนี้ไม่ได้ นะครับ เพราะนั้นใน องค์ที่เป็นสัมมาสังกัปปะก็จึงไม่ต้องดับเลยนะในตาดับเอารอบ เพราะนั้นทุกสิ่งอย่างจะถูกผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาในองค์สัมมาสังกัปปะ นะครับ องค์ศีลเขาก็ต้องบริบูรณ์ของเขา ท่านจะไป ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอยู่ศีลบริสุทธิ์ได้ไง แม้องค์สมาธิก็ต้องมีกำลัง ใช่ไหมไม่ใช่ว่าแหมไม่มีความตั้งอยู่ในสภาวะเลยองค์สมถะไม่เกิดเลยจะมีสมาธิได้ไง พอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
อ่าเพราะนั้นนี้ก็คือองค์ของรูปเวทนาสัญญาและสังขารและก็วิญญาณสังขารก็จะรวมอยู่ใน สภาวะที่เป็นกายสังขารจิตสังขารจิตก็มีวิญญาณครองอยู่ เห็นไหม ในธาตุทั้งสี่ จิตบ้างมโนบ้างอย่างก็มีวิญญาณครองอยู่ก็คือรูป ไม่มีได้ไงอ่ะ ก็เป็นกรรมเก่ากรรมเก่าก็ต้องมีวิญญาณมาด้วย ก็ต้องชดใช้กรรม เห็นไหมต้องชดใช้กรรม เพราะนั้นพระองค์ถึงตรัสว่าสิ้นกรรมไม่ได้หมดกรรม เพราะนั้นจะสิ้นกรรม ก็คือกรรมใหม่ที่สร้างขึ้นจะไม่เกิดไปเป็นกรรมเก่า นั่นก็คือวิญญาณองค์ที่เป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้นเป็นผู้ทำหน้าที่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณองค์ท้ายเป็นผู้ทำหน้าที่ของ กรรมใหม่ แต่กรรมเก่าที่เราเกิดกรรมเก่าที่เราเกิดมาหลายภพหลายชาติหลายภพแล้วมาเป็นมนุษย์ก็ได้เป็นเทวดาก็ได้ จะไปลงนรกได้ใจไปแล้วนั่นคือกรรมเก่านั่นคือวิญญาณของรูปที่เป็นกรรมเก่า เห็นไหมครับ ส่วนสังขารองค์ปัจจุบันที่มีรูปเวทนาสัญญาสังขาร องค์นี้เป็นปัจจุบัน ที่ทำหน้าที่ตามระบบ โดยรับข้อมูลทั้งหมดมาจาก วิญญาณ ซึ่งเป็นของ กรรมใหม่ที่ท่านสร้างขึ้น ถ้าท่านดับผัสสะก็ไม่มีกรรมใหม่ ข้อมูลไปให้สังขาร วิญญาณตรงนี้ก็ไม่ไม่มีทำหน้าที่อะไรก็อยู่กับปัจจุบันไงพระองค์จึงให้อยู่กับปัจจุบันและไม่ยึดอดีต ใช่ไหมอดีตปัจจุบันนะ อดีตมันก็คืออดีตมันก็คือกรรมเก่า ถ้าท่านไปเอาอดีตมาคุยมาคุยมาพูดมาทะเลาะกัน ก็เป็นของกรรมเก่าหมด จึงพระองค์จึงให้อยู่กับ ไม่ยึดอดีตอยู่ปัจจุบันและปล่อยวางอนาคตแล้วก็ปล่อยวาง สภาวะทั้งหมดก็คืออดีตปัจจุบัน ไม่เอา และก็อยู่ปัจจุบันแต่ไม่เอาปัจจุบันด้วย เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นธรรมพระองค์จึงแสดงไว้แล้ว นะในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณพอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
เห็นไหมของง่ายๆไม่ต้องสับสนแล้วนะชลุกรัก
เจ้าค่ะ
อ่ะ มีคำถามไหมล่ะ
มีคำถามเรื่องพระสูตรนะคะเมื่อเช้าอ่านพระสูตรของท่านอาจารย์วิบูลย์รัตน์เจ้าค่ะ
เป็นไง
เอ่อ ก็มีคำพูดที่ว่า หอกหอกร้อยเล่มแทงเช้ากลางวันเย็นตรงเนี้ยค่ะแทงนักโทษเนี่ยค่ะ ก็เลยอยากรู้ว่าหอกสามร้อยเล่มกับนักโทษนะคะเปรียบเสมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังอ่านไม่เข้าใจ
นะ อันนี้ก็เหมือนกับสภาวะที่มีการทรมานนั่นแหละ กรรมที่ได้รับ ผู้ที่ทำอย่างนี้ก็คือเขาต้องตกนรกใช่ไหม ถูกไหมล่ะ ต้องลงนรกนะผู้ที่โดนหอกสามแล้วเลี่ยมแทงก็คือมีเวทนาเจ็บปวดทั้งกลางวันและกลางคืน
อืม
แต่ผมก็ทรงตัดเปรียบเทียบว่าเป็นหอกแต่จริงๆก็คือโดนลงทัณฑ์ ใช่ไหมโดนลงทัณฑ์ด้วยความเจ็บปวดด้วยความทรมานก็ต้องร้องลั่นทุรนทุรายเพราะขณะนั้นเขาเกิดเป็นสัตว์นรก จะเป็นสัตว์นรกเพราะฉะนั้นอาจจะโดนไฟบรรลัยกันก็ได้ ใช่ไหมหรืออาจจะโดนทรมานทางใดทางหนึ่ง นะซึ่งเป็นการทรมานสังขารที่ตกนรกอยู่ณขณะนั้นที่ได้กระทำมานะพระองค์ก็ทรงแยกไว้ นะครับว่าถ้าขโมยต้องโดนอะไร ถ้าผิดลูกผิดเมียต้องโดนอะไร ใช่ไหมถ้าฆ่าสัตว์ไว้ต้องโดนอะไร นะก็เปรียบให้ฟังเฉยๆถ้ากินเหล้าต้องทำอะไร ถ้าโกหกต้องโดนอะไร นะครับก็มีการแต่งการกระทำ เป็นหนังมาให้ดูให้ฟังแต่ถ้าเป็นตามพระสูตรพระองค์ก็โดนลงทัณฑ์ นะครับไม่ว่าท่านจะเกิดเป็นอะไร ก็มีในพระสูตรของพระองค์นะครับโดยรวมก็คือผู้ที่ ถูกทำร้าย ที่เขาทำร้ายเข้ามา แล้วก็ต้องถูกลงทัณฑ์นั่นแหละตามกรรม ท่านจะไปตามนั้นเหรอ
ไม่ไปเจ้า
ไม่ไป ไม่ไปเพราะอ่านแล้วไม่เข้าใจหรือเข้าใจดับให้หมด ไม่ต้องเอามาติดตึกไม่ต้องเอามาคิดไม่ต้องมาสน
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเราเอาเข้ามาปุ๊บก็จะเข้ามาที่จิตเอ๊ะทำไมเราต้องไม่ไม่ต้องไปอยากรู้ไงเพราะเพราะอ่านแล้วกำหนดสมาธิแล้วเข้าใจก็ดับไม่เข้าใจก็ดับรู้ก็ดับไม่รู้ก็ดับเพราะอะไร เพราะถ้าท่านเอามาปุ๊บถ้าเขาจะเข้าสู่ระบบทันทีกิเลสมาแล้ว งั้นเดี๋ยวทุกเรื่องก็จะมาตามหมดเพราะภาษาทางตา ตัณหาคอยกระซิบก็มาทางหู ความอยากก็เกิดขึ้น ใช่ไหมชาฤาษีมาแล้ว ก็เดี๋ยวไปถามครูบาอาจารย์อยากรู้เพราะอินทรีย์เขาได้ปุ๊บเขาจะรู้ทันทีเขาจะเข้าใจทันที นะครับถ้าอินทรีย์ยังไม่ได้ยังไม่รู้ยังไม่ถึงก็แสดงให้รู้ว่าอะไรธรรมนี้เป็นธรรมที่สูงกว่าพระอนาคามี เห็นไหมเป็นธรรมที่สูงกว่าถ้าถ้าเป็นธรรมที่น้อยกว่าพระอนาคามีท่านอ่านแล้วท่านจะเข้าใจ ท่านอ่านพระสูตรอ๋อเข้าใจเลยอ๋อแบบนี้เอง จะอ๋อเลยแต่ก็ต้องดับหมดไงถึงบอกว่ารู้ก็ดับไม่รู้ก็ดับ แล้วพออ่านแล้วเขาจะเพลิน เพลินแล้วอยากรู้อีกอยากรู้อีกอยากรู้อีกเห็นไหมตัณหามาเพื่ออะไรเพื่อให้กลับเข้าไปใน วงของกรรม เห็นไหมเพราะนั้นจึงแสดงให้รู้ว่าอะไรไม่สามารถออกจากวัฏฏะสังสารได้เลย สังสารวัฏนี้ยาวไกล ถ้าไม่มี สิ่งที่จะมาพบปะพระองค์ได้นั่นคือจักรสี องค์ธรรมโสดาบันจนถึงพระอรหันต์ถ้าไม่มีบุญตรงนี้ หมดสิทธิ์เลยใช่ไหมล่ะ เพราะไม่ดีมีทางออกเนื่องจากจะไม่รู้อะไรเลย เหมือนจะรู้แต่ไม่รู้ เหมือนจะเข้าใจแต่ไม่เข้าใจ นะ เอาละมีคำถามอีกไหม
ไม่มีเจ้าค่ะน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุ
เอาละถ้าไม่มีอะไรก็ขออนุญาตใช้เวลากับท่านบุญธิดาจิตโภไคย ผู้เดินมรรคดาพระนาคามีเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับสาธุ
น้อมกราบสาธุ